สังโฆเมนาโถ พระสงฆ์ ทราบครับหลวงพ่อเออสติเริ่มมาแล้ว เราเริ่มจะดีป่าพ่อแม่เราเริ่มจะเป็นคน คนดีแล้วครับคนดีมีศีล มีโอกาสเกิดเป็นคน คนให้ทั่ว คนให้หอมดีหอมดี ตั้งใจเกิดเป็นคน คนให้ทั่ว เพราะคนนี้จะไม่ทำความชั่ว เราวันนี้ทำความดีหรือความชั่วครับ สาธุสาธุ อาคุกเข่าคุกเข่าเข่า อา คุกเข่าครับคุกเข่าภะคะวะโต สาวกสังโฆ สังฆังนามา มิกรา
โอวาทธรรมด้วยความเมตตาอย่างสูงยิ่งในคราวครั้งนี้ ขอกราบขอบพระคุณในความเมตตาของพระเดชพระคุณท่านที่ มีเมตตาให้โอวาทธรรมและจัดระบบระเบียบให้ลูกเณรได้ ข้อธรรม เป็นข้อวัดปฏิบัติในการบรรพชา บรรพชาสามเณรในการร่วมกัน เจริญพรเจริญพร เจ้ามาเจ้ามา
ให้ครบทุกคน
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณัง
ตัง
อามะเต
ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปาณาติปาตา
จาจราเวรมณีสิกขาปะทังส
เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยาทิยามิ
สุราเมรยมัชฌะปมาทัฏฐานา
อาปทานิสีเลนะสุคติยันติสีเล
ลำดับพิธี ต่อไปจะได้เป็นพิธีมอบผ้าไตร เพื่อ ได้รับ เกียรติได้รับเมตตา จากคณะสัตยา ในวันนี้จำนวนทั้งสิ้น ห้าสิบ เอ็ดรูปคน
วันตวันวิจโย วิชยังสุชยมังคะเลนะเตปะทวิโภคะเลอภิเสเก สัพพจาริสุปทักขินังกายกัมมังวาจากัมมังปะทัง ปะทังสิยาโมเรสัพยานังนันติวัน เอวังตวังวิจโยโหหิจยะสุจยมัสพพุทธานังอาคัมปันโตปโมทติสุนังคัน สุมาจาริสุปทักขินัง วาจากัมมัง
พันเต
สัพพัง
สัพพัง
อัปปะราทัง
อัปปราทัง
ขมัทเมพันเต
ธรรมมะพันเต
สาธุ
สาธุ
สองคนสองคน
สองคนที่ถือ
ได้มาเลยลูกเลย
ต้องนั้นประนมมือไว้ลูกนั่งคุกเข่าประนมมือไว้สองท่านนี้พี่แอนเทียท่านไป
อ่าเชิญ
ประนมมือไว้นะครับ
ลา